ทุกขัง สยติ โกธโน แปลความหมายว่าคนมักโกรธย่อมอยู่เป็นทุกข์ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่วัดบรมธาตุไชยา ราชวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ภายในวัดมีพระบรมธาตุไชยาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจดีย์พระบรมธาตุมีความสูง 24 เมตร ปัจจุบันวัดพระบรมธาตุไชยามีพระอุดมธรรมปรีชา จำลอง ธรรมิสโร เปรียญธรรม 4 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนพระประธานภายในพระอุโบสถ คือพระเจ้าโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสองกรศิลา มนาโปโหติ ขันติโก ซึ่งแปลความหมายว่า ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่นนะครับ วัดนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มากราบพระภายในพระวิหาร วัดบรมธาตุไชยา วัดนี้ตั้งอยู่ในที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นัตถิพาเล สหายตา แปลความหมายว่าความเป็นสหายไม่มีในหมู่คนพาลนะครับ สามสิ่งที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาทางภาคใต้คือ 1. พระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ 2. พระพุทธไสยาสน์วัดถ้ำคูหาภิมุข อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีขนาดความยาว 81 ฟุต 1 นิ้ว 3. พระธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ